โย่สวัสดีครับวันนี้เราก็มาแคะหูไอ้หนุ่มทุ่งพญาหมีกัน อ่า หายไปหลายวันเลย อ๋อนี่ไงที่ตัวเองว่าที่มันเหมือนเนื้องอกเนื้ออะไร มันเป็นเนื้อนิดเดียว เย่ออกมาแล้วครับ ขี้หูแฉะ ก็นานแล้วครับไม่ เอ่อเป็นเกือบอาทิตย์มั้งครับที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอ ให้แฟนคลับได้ดู อย่างเมื่อวานเนี่ยนั่งลุ้นวอลเลย์บอลสาวไทยตีกับเกาหลีใต้ โอ้ย ลุ้นสองเซตหลังนี้ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวอ่ะ เพราะสองเซตหลังนี่เราไล่ตามเขามาตลอดอ่ะ ตามมาเซตสองนี่ตามมาจนมาไล่ทันเอาตอนที่สิบเจ็ดแต้ม แล้วก็ขึ้นกันไปเรื่อยๆจนเขาขึ้นไปยี่สิบสี่ก่อนแล้วเรายี่สิบสาม แล้วก็ดิวกันไปเรื่อยๆจนเรามาชนะเขาที่เอ่อ ยี่สิบแปดกับยี่สิบหกโอ้โห ก็แบบเสียวมากเลย เสร็จแล้วพอเซตที่สามนี่เริ่มต้นเกมมาสี่ลูกแรกนี่ ทางเกาหลีได้ไปก่อนเลยนำไปสี่ลูกอ่ะ แล้วเรามาไล่ทันเอานู่นน่ะกว่าจะไล่ทันก็คือแต้มที่ยี่สิบนั่นน่ะ พอแต้มที่ยี่สิบปุ๊บเราก็ขึ้นยี่สิบเอ็ด แล้วก็ไปยี่สิบสอง แล้วก็ไปยี่สิบสามแล้วก็หยุดทางนู้นก็ไล่มาเป็นยี่สิบเอ็ด เราก็ได้แต้มที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โดยเฉพาะอ่าอีแต้มที่ยี่สิบเนี่ยนะรู้สึกว่าจะเป็นการบล็อกของทัดดาวนะ โอ้โหแต่แล้วเมื่อวานนี้ทัดดาวเล่นดีมาก สวยก็สวยเล่นก็เก่งแล้วก็บล็อกลูกดีดี รู้สึกเมื่อวานบล็อกทัดดาว จะบล็อกได้ประมาณสิบสอง สิบลูกหรือสิบสามลูกก็ไม่รู้อะ ทำคะแนนบล็อกกันนะ ไม่ใช่สิไทยได้คะแนนจากการบล็อกไปสิบสามลูกรวมกันนะ แต่ทัดดาวทำได้กี่คะแนนนะสิบคะแนนหรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่า ลูกที่ทัดดาวบล็อกหรืออะไรเนี่ยมันเป็นแต้มที่สำคัญไงครับ เขาเรียก big point big point ฝรั่งมันพูด big point เพราะเวลาผมดูเนี่ยผมชอบดูอี บรรยายเสียงฝรั่งทั้งทั้งที่ฟังไม่รู้เรื่องนี้นะแต่ว่า อารมณ์แล้วก็อะไรมันมันง่ายต่อเพราะบางทีเนี่ย เราฟังผู้บรรยายไทยก็ต้องยอมรับตรงๆว่า บางทีเนี่ยเขาไม่ได้ให้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริง แล้วก็ บางทีแล้วก็อวยเราเกินเหตุ มันก็เลยดูแล้วมันรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นสู้ฟังไม่รู้เรื่องแล้วดู สภาพแล้วก็ดูบรรยากาศในสนามน่าจะดีกว่าเอ้าใครโทรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาอัดต่อ มาต่อกัน ก็ลูกค้าโทรมานัดอะ โทรศัพท์เอาไปวางเสียบชาร์จแบตไว้ ก็แบตเริ่มที่จะไม่เต็มแล้วแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าต้องชาร์จทุกวัน มันเป็นโทรศัพท์ที่ได้มรดกมาจากคุณลูก นึกถึงคุณลูกแล้วอ๋อไปตกระกำลำบากอยู่ออสเตรเลียนู้น ขำมากเลยอยู่ที่ประเทศเราอยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะ งานการก็ไม่ค่อยทำ ไม่ต้องงานข้างนอกอะ กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจานอะไรก็ไม่ชอบเว้ย งงกับมันมากเลยแล้วก็พอไปอยู่ที่นู่นอะ ก็ทำได้หมดเลยฮะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวไม่มีเงินใช้ก็เลยต้องไปเป็นลูกน้องเขาเป็นเป็นลูกจ้าง งานอะไรก็ทำหมดเออตลกมากเลยอะ เราก็ดูเอ้ยมันจะไปรอดได้ยังไงอยู่เมืองไทยไม่เห็นทำอะไรสักอย่าง เคยถามเขาก็บอกก็มีพ่อกับแม่แล้วหนูจะทำทำไม ก็ พูดง่ายๆเขามีชีวิตเหมือนองค์หญิงน้อยเลยอะ ขำมากเลยองค์หญิงน้อย ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่น้ำยาเข้าไปแล้ว มา ใส่น้ำยาแล้วก็เข้าไปเกาๆเฉยๆนะครับ ตรงเนินหรือว่าไอ้ติ่งที่ลูกค้าบอกไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยื่นมากอะไรมากมีนิดเดียว ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ตอนนี้ก็ อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่ง ผมจะใช้สำลีแล้วนะตอนนี้ก็แค่เกาเฉยๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่าขี้หูจะที่มันอยู่ครึ่งด้านในเนี่ยมันจะเหลืองไหม เพราะด้านนอกมันเหลืองนะครับแต่ว่าด้านในอ่ะ ยังมองไม่เห็นเอ่อเออมองเห็นแล้วแต่ว่ามันไม่เห็นว่าพอโดนน้ำยาทำละลายมันจะเหลืองไหม มาเราไปดูกัน เราก็เริ่ม ก็ตอนนี้เราจะเน้นไปที่ตรงกลางก่อนนะ เน้นไปที่ตรงกลางเพราะอยากรู้ว่า มันจะมีขี้หูละลายไหม ตรงกลางไม่มีขี้หูละลายครับ ตอนนี้เน้นข้างนอกรอบนอกเนี่ย เพราะเมื่อกี้เราขูดออกมาได้เยอะเลยนะ ตอนที่แซะแล้วงัดแซะแล้วงัดนอกนั้นเราก็ขูดขูดขูด อ่ามีสีเหลืองครับ โอเคโอเค เหลืองมากไม่ใช่เหลืองธรรมดา เหลืองมากด้วยซ้ำ ต่อไปเราก็จะใช้สำลีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เน้นไปที่ ขอบแก้วหูเลยนะ ทำปลายเรียวเล็กลงไปนิดนึง ใช่แล้วเราก็เริ่มปั่นเบาๆ ปั่นเบาๆไปเรื่อยๆ ผมก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะโดยปกติถ้าเป็นสำลีเนี่ยผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาตลอดเลย เพราะว่ามันถนัด แต่ไม่รู้คนอื่นจะเป็นแบบเราหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เน้นไปที่ตรงกลาง ขมวดปม ขมวดปมแล้วผมเน้นมาที่ด้านนอกแล้วนะ ผมจะขมวดปมแล้วนะ ขมวดปมมาที่ด้านนอกแล้ว ตอนนี้ก็เน้นด้านนอก เน้นด้านนอกเลย มีเหลืองไหม ก็มีเหลืองนิดหน่อย ก็เอาน้ำที่อยู่รอบนอกหูนี่ออกด้วย ตอนนี้ก็ ยังชื้นอยู่นิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นแล้วครับ ความชื้นพวกนี้บางทีปล่อยไปมันก็ระเหยไปเองนะครับ และไอ้น้ำยาพวกนี้มันไม่ได้สร้าง มีความชื้นหรืออะไรก็จริงครับ แต่ว่าความเข้มข้นเขาสูงนะครับ ไม่ได้ทำให้เป็นเชื้อลงเชื้อรานะครับ อันที่หลายๆคนบอกว่า มี แฟนคลับคนหนึ่งบอกว่าไม่เคยแคะหูเลยไม่เป็นเลยแล้วต้องแคะไหม คือมันไม่ได้เป็นไรได้ยินปกติก็ไม่ต้องแคะหรอกครับ คือไม่ได้เป็นไรนอกจากสิว่าเออ อยากให้มันสะอาดอยากให้อะไรเงี้ยก็แนะนำเลยไปซื้อน้ำยาละลายขี้หูมาหยอด หยอดเสร็จแล้วก็เทออกมาอย่างเดียวเอียงออกมาครับถ้ามันมีขี้หูมันก็จะไหลออกมาเองครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาคอตตอนบัดไปซับซับซับขี้หูออกทำเช้าเย็นเช้าเย็นน่ะรับรองครับสะอาดแน่นอน แต่จริงๆอ่ะโดยธรรมชาติเนี่ย ถ้ามันได้ยินปกติไม่มีอาการคันไม่มีอาการอักเสบอะไรก็ ไม่ควรไปยุ่งกับมันล่ะครับหูเนี่ย ไม่ต้องหูคนอื่นหูผมเองผมก็ไม่ยุ่งนะ ถ้าจะเต็มที่ก็แค่ตอนสระผมอาบน้ำเสร็จเนี่ย อาจจะเอาอีสำลีมาพัน กับอี ผมพันกับอีไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็เช็ดแต่รอบนอกนะครับผมไม่เคยเช็ดเข้าไป คือถ้าไม่จำเป็นนะผมไม่เอาเลยกลางหูเข้าไปโดนแก้วหูแก้วหูเพราะผมเสียว แต่เวลาทำให้คนอื่นนะผมไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้เสียวด้วย <laughs> ลูกค้าเสียวแทน เอ้าดันหลุดอีก อุตส่าห์จะโม้ซะอย่างดีแล้วจะทำสำลียาวๆเพื่อความเสียวดันหมุนแล้วมันบีบไม่แน่นบีบไม่แน่นเนี่ยมันต้องบีบตรง ตรงปลายนี้แน่นๆก่อนแล้วก็ค่อยลูดออกมาลูดมาให้มันยาวเห็นไหม เนี่ยบีบบีบบีบตรงนี้แน่นๆแล้วมันก็จะเห็น เห็นตัวเหล็กเห็นตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็ เก็บเอาไว้แล้วปลายมันเนี่ยมันจะแหลมเรียวแล้วยังไงมันก็โดนแก้วหูแน่ โดนแก้วหูแล้วเราก็ทิ่มเข้าไปเลยครับ ประมาณครึ่งเซนถึงแปดมิลถึงมิลหนึ่งไอถึงเซนหนึ่งที่เลยเข้าไปมันก็จะไปพันอยู่รอบหูครับ มันไม่เจ็บหรอกครับมันเหมือนนวดเบาๆเพราะเรากะถึงความลึกแล้วก็ ไอ้ขอบของเหล็กไปเรียบร้อยแล้วนั้นมัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเราทำด้วยสติด้วยสมาธิเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็จะเพลินสบายไปหมด ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมชอบมาบอกแฟนคลับเรื่องมีความสุขนี่เกิดจากการมีสติและสมาธินะครับ คิดทีละอย่างทำทีละเรื่อง ทำทีละ เรื่องคิดทีละอย่างก็อันเดียวกันแหละครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย จะทำให้คุณมีสติแล้วก็มีสมาธิอยู่กับมันเมื่อมีสติมีสมาธิมาปุ๊บเนี่ย ปัญญามันตึงเกิดเองนะครับ พอปัญญาเกิดเองปุ๊บในชีวิตเรามันก็ง่ายและมีความสุข การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยขาดสติขาดสมาธินี่ผมบอกได้เลยครับ ยากที่จะประสบความสำเร็จไปไปดูข้างนู้นกัน โย่กลับมาหูข้างขวากันเรายังอยู่กับไอ้หนุ่มทุ่งพญาหมีอยู่ เราแอบคุยกันนอกรอบแล้วแต่เราไม่บอกหรอกว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน เรื่องที่เราคุยส่วนใหญ่ถ้านอกรอบเนี่ยไม่สามารถจะคุยแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย มันผิดกฎหมาย แล้วจริงๆมันเป็นเรื่องของรสนิยมด้วย ข้างนี้ไม่มีอาการที่ว่า ติ่งหูหรืออาหูเนื้อยื่นยื่นอะไรนะครับแต่ก็ยังมีขี้หูแฉะเหมือนเดิม ขี้หูแฉะเราก็ใช้วิธีแซะแล้วก็งัดแซะแล้วก็งัด เหมือนข้างนู้นเลยนะ ก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด แซะแล้วก็ดันไปแล้วก็งัดเออ ตรงขอบนี่แฮะ เอ้าไปไหนล่ะขี้หูฉัน ก็เราแซะขี้หูไปเรื่อยๆอ้าใช่ นี่ไงหลุดออกมาละ อือหือ ก็ยิ่งใหญ่ดีจริงๆเลย ขี้หูก็อย่างเยอะอยู่นะครับ ผมค่อยๆแซะอังงัดขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหม ก็พยายามดูว่าตรงกลางไปเนี่ย มีแผ่นหรือมีอะไรไหม ผลปรากฏว่าก็ไม่ได้มีแผ่นมีอะไรนะครับ ยังเป็น ยังคงดูสะอาดอยู่นะตรงกลาง เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องแป๊บ โอเค ปรับมุมกล้องแล้ว ก็ตอนทำก็ไม่ได้ดูมุมกล้อง พอมาถ่ายแล้วชอบมาปรับ น่าตีตายจริงๆ ตอนนี้เราก็ยัง ปรับมุมเดิมอยู่แล้ว แล้วผมก็ใช้วิธีแซะ แซะไปเรื่อยๆเบาๆนะครับ แซะไปเรื่อยๆเบาๆ แล้วก็ มันจะเป็นเหนียวๆเงี้ยติดไปติดมาทั่ว บางทีอยากให้มันออกทีเดียว แต่บางทีก็ต้องเอามาแบบ มาพันพันพันกันน่ะ มีอีกไหม ก็เท่าที่เห็นนี่ตรงโคนหรือว่าตรงไอ้รอบนอกนี่ ก็ยังมีผมก็จะเน้นๆอีกนิดเดียวมันก็จะหลุดหมดแล้วครับ เน้นๆแซะแล้วก็งัดงัดนี่เนี่ยออกมาแล้วเห็นไหม พอเราเน้นๆเน้นๆนี่ก็เพิ่มน้ำหนักได้นะครับ เพราะมันอยู่รอบนอก แต่พอเป็นกลางหูไปนี่เป็นเน้นหรือว่าลงน้ำหนักไม่ได้เลยนะครับ เพราะหูจะบางและเจ็บมาก เขาบอกว่าเจ็บขนาดไหน เอ๊ะจะปวดเหมือนถอนฟันไหม ปวดครับ แต่ว่าปวดกันคนละอย่าง แต่ปวด แต่ปวด เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความทรมานแตกต่างกัน ตอนนี้ผมจากดูด้านในแล้ว ด้านตรงกลางแล้ว ตรงแก้วหูไม่มีอะไรผมใส่นี่ไปเลยครับ เต็มคาราเบลครับ น้ำยาละลายขี้หู ผมใส่น้ำยาละลายขี้หูไป ผมก็ไปผ่าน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  เอ๊ะ ทำไมหลังเท้าผมนิ้วก้อยมันเจ็บเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมเตะรองเท้าไปเลย ผมไม่ใส่แล้วรองเท้าแตะ เพราะเมื่อเช้าเนี่ย น่าจะเกิดจากผมอะ เอ่อ ผมไปเล่นเซิร์ฟแล้วผมขี้เกียจ ขี้เกียจเปลี่ยนรองเท้าไง ผมมาออกกำลังกายเสร็จเลยเสร็จ เออ แล้วผมก็จะเล่นเซิร์ฟ แต่หลังจากออกกำลังกายเสร็จยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วอะ ผมก็ไปเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าแตะ แล้วก็ขี้เกียจกลับไปใส่รองเท้าไอ้ผ้าใบอีก ผมก็เลยใส่รองเท้าแตะเล่นเซิร์ฟ เอ้ย มันก็เล่นได้แฮะ แต่ผลพวงจากไอ้เล่นได้ที่ผมว่าเนี่ย มันทำให้ไอ้นิ้วก้อยผมโดนรัดและหลังเท้าโดนรัดบริเวณนั้น ส่งผลมาตอนเนี้ย แหมยุ่งจริงๆเลยยุ่งจริงๆก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆ ทำไป นี่หรือว่าผมควรกินยาแก้อักเสบดีเนี่ย ถ้ากินตอนนี้กลางคืนก็จะได้ไม่บวมนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ผมเชียร์วอลเลย์บอลเสร็จน่ะ หลังเท้าผมด้านขวาก็บวม ฝ่าเท้าก็บวม คือ วันที่บวมหนักสุดก็วันที่แพ้โปแลนด์นะครับ แบบ ไม่ได้สักเอิ้นสักหาวเลยอ่ะ แพ้สามศูนย์นั่นนะครับแบบปวดหนักสุดอ่ะ ขาก็ปวดใจก็ปวด วันนั้นนะมีคอนเสิร์ตอยู่ในเชียงรายแล้วก็วงอะไรไม่รู้ที่มันร้องเพลงสองรักอ่ะนะจะมาเล่นในเชียงรายแล้วเขาก็ ทางผับเขาก็เชิญให้ผมไปถ่ายรูปไปอะไรทำเหมือนกับว่าไปรีวิวให้ผับเขาแหละแล้วเข้าดูฟรีมีเครื่องดื่มมีอาหารอะไรให้หมดอะ แต่ก็ไม่มีอารมณ์จะไปอะครับ <laughs> โอ้ใช่ใช่ตอนนี้ไอ้โรงแรมดุสิตเก่าที่กะตะเนี่ยที่ชั้นสิบอะ เขาจะเปิดสวนน้ำเว้ยแล้วเขาก็เชิญเชิญให้พวกทำเพจทำอะไรหรือพวกตากล้องเนี่ยไปแล้วก็ ไปในรอบบ่ายเงี้ยไปดูใช่ไหมแล้วก็มีอาหารว่างให้กินส่วนรอบดึกเป็นกาล่าดินเนอร์เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องแต่งตัวไงอ่ะ เพราะว่าถ้าต้องแต่งชุดแบบ สุภาพหรือว่าชุดสูทชุดอะไรอย่างเงี้ย ผม อืมผมไม่มีว่ะ <laughs> เอ๊ะผมมีเปล่าวะ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน มันต้องใส่อะไรกางเกงสแล็กใส่เสื้อเชิ้ตขาว แล้วใส่รองเท้าหนังงี้ถ้าอย่างเงี้ยยังยังพอมีอยู่ เออสินะ ไอ้รองเท้าหนังนี่มันจะเสียหรือยังก็ไม่รู้อะ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ใส่นานมันก็จะเสียว่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็คือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปมาเพราะว่า วันที่ว่าเนี่ยมันคือวันที่สิบเจ็ด แล้วโดยตัวผมเองเนี่ยผมก็อยาก อยากไปดูมานานแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเคยขึ้นไป ไอ้ชั้นสิบชั้นสิบเอ็ดเนี่ยที่เป็นห้องอาหารฝรั่งเนี่ยนะผมเคยไปกิน ข้าวของเพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนให้กับ คนรวยคนรวย กินข้าวเป็นเพื่อนคนรวยเนี่ยอ่า กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเนี่ย ผมไม่ได้กินหรอกครับผมกลัว เมียผมลูกผมเห็นนี่อยากกินแต่ผมบอกผมไม่กล้ากินผมดูแล้วมันเหมือนสัตว์ประหลาดว่ะ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าลักษณะมันก็เหมือนแมลงสาบเนี่ยแล้ว ผมรู้สึกขยะแขยงผมก็เลยเห็น คนกินกุ้งกินกั้งอะไรเงี้ยแล้วก็กินแบบ จับจุบจับจุบจับนะแล้วผมไม่เคยอิจฉาเลยนะ ยิ่งไอ้ที่เวลาเขาไปซีฟู้ดหรือ โชว์ใน อี ไอ จี โชว์ในโซเชียลที่กินโชว์เนี่ยนะครับที่เป็นอาหารทะเลอะไรเงี้ย คือผมเฉยๆนะสำหรับผมอาหารทะเลเพราะผมกลัวขี้แตกอ่ะ เพราะผมเคยไปกินอาหารทะเลแล้วก็แพ้แล้วก็ขี้แตก กินทั้งปากออกทั้งตูดเนี่ยแล้วก็เสียแรงไปหมดแล้วก็เลยไม่ ไม่ค่อยชอบอาหารพวกนี้ โดยส่วนตัวนี่ถ้าเลือกได้นะผมชอบกินไข่ต้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อาหารอะไรก็ได้ที่เป็นตระกูลไข่และทำด้วยไข่อะไรเนี่ยผมชอบหมดเลยนะอ๋อ ยกเว้นไข่ตุ๋น โคตรเบื่อเลยอะเพราะว่ามันเคยมีอย่างนี้มันเคยมีคนตุ๋นไข่ให้ผมกินแล้วเสร็จแล้วมันไม่อร่อยอะ แล้วผมก็ต้องมานั่งปรับกับไอ้ความเค็มความแข็งความไม่นิ่มความอะไรเนี่ยแล้วรู้สึกเฮ้ยมันไม่เหมือนเต้าหู้อะเต้าหู้ยังปุ๊บกลืนลืนลงไปได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเต้าหู้นิ่มๆหรือเต้าหู้ไข่ที่เขาวางขายกันปัจจุบันนี้ที่ทำจากบริษัทหนึ่งในประเทศไทยนี่ไอ้เต้าหู้แบบนั้นผมก็ไม่ชอบนะ กินแล้วมันแยะๆมันไม่ มันไม่ได้ texture เหมือนไอ้เต้าหู้ที่เราเคยกินตอนเป็นเด็กเนี้ยอย่างใครกินใครใครเคยเห็นเต้าหู้ยี้มั่ง หรือว่าเต้าหู้เหม็นน่ะไอ้เต้าหู้ยี้ที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะที่เขาใส่ซอสงั้นน่ะเขาเรียกเต้าหู้ยี้อย่างนั้นนะ กินกับข้าวต้มโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยสมัยก่อนผมเห็นพ่อ ผมกินแล้วผมก็นึกว่าเฮ้ยมันเป็นอาหารหรูหราผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า มันไม่มีจะแดกกันมันถึงแดกเต้าหู้ยี้กันเนี่ยแหละ มันถูก ไม่มีตังกินเนื้อไง เสร็จไม่มีตังกินจิ้นไม่มีตังกินไก่แล้วผมเนี่ย ผมเป็นคนชอบกินเนื้อวัว ชอบกินเนื้อควาย เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อทุกชนิดเนี่ยผมกินได้หมด แต่ทีเนี้ย มาอยู่กับแม่ผมแม่ผมก็ไม่กินเนื้อเว้ยไม่กินเนื้อวัวนับนับถือพุทธไม่กินเนื้อวัวอ่ะ เสร็จมาอยู่เชียงรายผมก็มาอยู่บ้านแบบเอ่อร้านหมูยอแล้วก็แบบโอ้โหได้ได้กินเนื้อทุกวันแหละ แต่ว่า แต่ว่า อาหารที่เขาทำเนี่ยมันเป็นลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นวัวนะที่ร้านหมูยอที่ผมอยู่นะแต่ว่า เวลาผัดอะไรออกมาเขาไม่ทำอาหารเนื้อเว้ยเพราะว่าตัวคุณแม่เจ้าของร้านเนี่ยเขา เขาไอ้นี่นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็เลยไม่กินเนื้อวัวอีก ผมก็เลยไม่ค่อยได้กินเนื้อวัวอีก เสร็จแล้ว มาถึงพอมามีเมียคนปัจจุบันเนี่ย เมียคนปัจจุบันก็ดันไม่ชอบ กินเนื้อวัวอีก ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะพอมันตรุษจีนไม่ใช่ตรุษจีนดิ พอมันมีอะไรว่ากินเจเทศกาลกินเจเนี่ยโอ้ยเมียผมเนี่ยแห้นไปก่อนเพื่อนเลยอ่ะ ไปกินเจกลัวไม่ได้บุญอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อิสเนี่ยดึงออกมาโล่งไหม มันติดแก้วหูอ่ะ โอ้ย สุดๆเลยดีนะที่เห็นนะครับไม่เห็นนี่ก็ นู่นน่ะติดไปอ่ะคนที่รำคาญก็เจ้าของหูว่าผมไม่ได้รำคาญด้วย <laughs> พูดแล้วก็อยากกินเนื้อวัว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยชอบที่สุดก็คือลูกชิ้นเนื้อวัวและลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยจะต้องเป็นร้านเชียงรายหมูยอเท่านั้นนะครับแต่หลังจากที่ตัวป้าป๊าเนี่ยเขาเลิกทำแล้วป้าป๊าก็ตายไปแล้ว ไอ้สูตรลูกชิ้นเนื้อวัว หรือไอ้สูตรหมูยอ ไม่มีเจ้าไหนในเชียงรายอร่อยเหมือนเดิมหรือเท่าเดิมเลยนะครับ นอกนั้นพอกินได้บางคนบอกเอ้า ก็ร้านเชียงรายมันมีร้านดังอยู่ร้านหนึ่งไม่ใช่เหรอร้านตรงนั้นน่ะขายดีที่สุดในจังหวัด มันไม่ใช่หมูยอครับอันนั้นเขาผสมเนื้อวัว ถ้าหมูยอแท้ๆมันมันหมูตัวหนึ่งอะใช้สะโพกหลังอะแล้วหมูมันตัวนิดเดียวอะ แล้วทำทีไอ้นั่นเขาทำทีขายกันเป็นร้อยๆกิโลมันจะเอาหมูที่ไหนมาใช้เล่า มันก็เลยผสมเนื้อวัวถ้าคุณอยากรู้ว่าเอ้าแล้วทำไมมันยังขาว มันก็ขาวมันนึ่งไงถ้าคุณเอาไปทอดคุณก็จะเห็นเลยว่าไอ้หมูยอที่คุณซื้อไปอ่ะ มันดำและไอ้คนที่ไม่รู้เป็นพวก ลัทธิเจ้าแม่กวนอิมไปกินเข้าไปไม่รู้จะบาปหรือเปล่านะแต่เชื่ออยู่เรื่องนึงนะ คือไอ้เจ้าของเนี่ยมันพยายามไปทำหลายๆอย่างนะนอกจากที่คือจะเอาเงินไปลงทุนนึกออกไหม ตัวมันอ่ะได้ดีหมดเพราะว่ารุ่นพ่อเนี่ยทำมาให้เยอะแต่พอมาถึงรุ่นลูกเนี่ยมันทำอะไรก็ไม่ขึ้นนั้นแต่มันขายหมูยอก็ยังขายได้อยู่เว้ยแต่ทำอย่างอื่นไม่ขึ้นเว้ย ไม่รู้ค่า ไปหลอกชาวบ้านเขาเยอะหรือเปล่า <laughs> นึกออกไหมผมใช้คำว่าหลอกเพราะชาวบ้านไม่รู้ไงนึกว่าเป็นเนื้อหมูล้วนๆมันไม่ใช่เนื้อหมูนะครับมันผสมเนื้อวัว จริงๆเนื้อวัวมันแพงกว่าด้วยนะ เนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยเขาก็เอาไปทำกันนะครับ อืม พูดเรื่องหนึ่งไปเรื่องหนึ่งลามไปเรื่องหนึ่งแล้วนี่แบบ ดูเหมือนไร้สาระมากเลยอ่ะก็ทนทนฟังกันไปนะครับอันนี้ผมจะน่าจะจบคลิปวันนี้ด้วยตรงนี้แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูโดยรวมกันนะ ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้แก้วหูสะอาดสะอ้านด้านในสะอาดแล้ว เมื่อวานนี้นะรุ่นทีมไทยก็แบบอย่างที่บอกครับเยี่ยวเหนียวเลยสองเซตหลังแล้วก็มีความสุขมากและขณะเดียวกันเนี่ย ข้างบนเนี่ยดูทีวีใช่ไหมลุ้นจอคนไทยใช่ไหมส่วนข้างล่างเนี่ยก็ลุ้นอีทีมจีนกับญี่ปุ่นก็เชียร์เชียร์เชียร์และรักทีมจีนมาก ญี่ปุ่นนี่ตอนหลังเนี่ยความเกลียด ของผมเนี่ยมันน้อยลงละแต่ที่เกลียดจริงๆก็คือไอ้พวกนายกสมาคมวอลเลย์บอลญี่ปุ่น กับพวกตัวสปอนเซอร์ญี่ปุ่นคนพวกนี้แหละครับที่คอยออกกฎออกกติกาการคัดเลือกจะไปโอลิมปิก เชื่อไหมครับ เขาทำแบบนี้มาตลอดแล้วทำให้ไทยไม่ได้ไปโอลิมปิกสักทีเมื่อก่อนเนี่ยได้ที่สามของเอเชียก็จะได้ไปแล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนกฎเปลี่ยนกติกาใหม่หมดอะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันยังได้ที่สองรองจากจีนอยู่แต่ว่าเกาหลีมันไม่ได้ที่สามแล้วเมื่อก่อนเกาหลีได้ที่สามก็ยังได้ไปอยู่ ทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นเนี่ยค่าจ้างเขาแล้วก็เงินที่สนับสนุนเขาเยอะมากครับ ปั๊บเดี๋ยววันหลังค่อยคุยคลิปนี้ก็ไปแต่เท่านี้แล้วกัน ยังไงก็เชียร์สาวไทยวันที่สิบสี่ต่อครับ บาย